สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบแปด ธันวาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยมาเลผลหวยฮานอยผลหวยลาวประจำทุกงวดนะครับผลหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่ สิบแปด ธันวาคมครับเลขห้าตัวออก ห้าสองสามแปดเจ็ด ห้าสองสามแปดเจ็ด เลขสามตัวบนออก สามแปดเจ็ด สามแปดเจ็ด เลขสองตัวบนออก แปดเจ็ด แปดเจ็ด เลขสองตัวล่างออก หนึ่งศูนย์ ขอทุกท่านโชคดีนะครับเรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบแปด ธันวาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออก สี่สี่เก้า เลขสองตัวล่างออก เจ็ดหนึ่ง หวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออก หกแปดสาม เลขสองตัวล่างออก หกสี่ หวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออก ห้าศูนย์ห้า เลขสองตัวล่างออก ห้าแปด ห้าแปด ครับทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยหวยลาวและผลหวยมาเลกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนนะครับ